สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ลมแรงมาก ดูดิโอ้โห ระยิบระยับลมแรงจัด มาดูมาชมกันอ้าวติดซะแล้วนี่เห็นไหม ติดซะแล้ว ลมมันพัดแล้วหมุน ลมแรงมาก กี้ได้มาตัวแล้วล่ะ มีแต่ฟอง ได้มาตัวเห็นป่ะไม่รู้ ก็มาดูมาชมกันนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ติดหนวดแน่เลยเนี่ยร่อนอย่างเงี้ย ติดขา โอ้เข้าปากแต่มันดิ้นแล้วมันพลิกไง โอ้เข้าเต็มปากเลย ดิ้นแล้วมันพลิกโอ้โหมันเข้าไปลึกเลยแต่ตัวนี้ไม่รอดแล้ว ลึกจัด เบ็ดเขาก็ทรงโหดเหลือเกิน สรุปว่ามันกินกุ้งฝอย นี่นะไส้เดือนมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ไส้เดือนก็เจอแต่กุ้งตัว เท่านิ้วก้อยอ่ะ กุ้งกระต่อมมั่ง พวกกุ้งแม่น้ำตัวเล็กๆอ่ะยังไม่โตมันกินเหยื่อหมด นานๆจะเจอ กุ้งตัวสวยๆกินไส้เดือนสักที อันนี้วันนี้เอา กุ้งฝอยมา ช้อนกุ้งฝอยในสวนได้มาหน่อย ก็ลองดู กุ้งกับกินดีฮะ ไม่ใช่แค่กุ้งอย่างเดียว เอาเรื่องเหมือนกันตัวดีแล้วกุ้งฝอยเนี่ยไอ้พวกนี้มันชอบจังเลย <laughs> นี่ถ้านับตัวก็ 6-7 ตัวแล้วนะ กุ้งฝอยไอ้ ลูกปลากดเยอะมาก ใกล้จะมืดเอามาอีกตัวหนึ่ง จะมืดแล้ว เจอลมแรงขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย ดูเรียกพัดเรือหมุนแล้วเนี่ย ลองดูแล้วมันจะ หยุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวโอ้โหดิ้นติดเฉย ลมก็แรง ดิ้นติดขึ้นมาเฉยเลยอ้าว นี่สวยงาม มีก้ามเดียวอีก วันนี้ดีจัง เดี๋ยวตกน้ำไม่ได้กินกันพอดี <laughs> มืดซะแล้วยังได้กุ้งไม่ถึง10ตัวเลย ตอนนี้ลุงเหน่งก็ต้อง ยุติก่อนเพราะว่าโอ้ลม พัดเรือหมุนไปหมุนมา ลมแรงมาก มองเห็นไหมเนี่ย <laughs> แป๊ว ลุงเหน่งต้อง ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับสวัสดีครับ